สวัสดีค่ะ
เชิญเร็วจัง
เชิญเร็วจัง สวัสดีค่ะทุกคนขออนุญาตนะคะปุ้ยเชิญแม่ของน้องใบบุญเนี่ยมาพูดคุยด้วยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยก็น้องใบบุญเป็นอีกหนึ่งคนที่พี่หนุ่มเนี่ยคือชื่นชมแล้วก็เชิญมาออกรายการ ซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยไม่เชิญอีกฝั่งหนึ่งมาออกรายการ ก็ พี่หนุ่มคงไม่ได้อยาก <laughs> ไม่อยากจะมาพูดฮัลโหลคุณแม่สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สามเณรสึกหรือยังคะ
ยังเลยค่ะยังไม่ยอมสึกเลยเนี่ยกำลังเกลี้ยกล่อมกันยักษ์ใหญ่เลยเนี่ย
เอาเหรอ บวชตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะคุณแม่
ใช่ เออบวชตั้งแต่วันที่1แล้วค่ะ
บวชตั้งแต่วันที่1แล้วนี่จะเปิดเทอมแล้วสิ
เออจริงๆอ่ะพรุ่งนี้พี่สามเณรฟอร์ดเปิดเทอมพรุ่งนี้แต่ว่าสามเณรใบบุญเนี่ยเปิดสิงหา
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วยังไงอ่ะท่านน้องน้องสามเณรใบบุญท่านไม่ยอมสึกเหรอคะ
ก็คือตอนเนี้ยเนี่ยขอเวลาแม่วันต่อวัน
คุณแม่เปิดกล้องด้วยนะคะ
เออคือเหมือนกับว่าเราก็บอกว่าพรุ่งนี้สึกนะลูก ก็บอกโอเคครับพอไปอีกทีเอาเป็นพรุ่งนี้อีกนะครับแม่
อ๋อ
เพราะว่าโรงเรียนยังไม่เปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือขอเลื่อนไปเรื่อย
ใช่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเดี๋ยวเขาจะต้องสึกค่ะพี่ปุ้ยเพราะว่าหนึ่งละ พระพี่เลี้ยงท่านก็ต้องมานั่งเป็นภาระเนาะ
ๆอืม
ว่าจะต้องมาดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงวัดที่น้องอยู่เนี่ยเป็นวัดที่ค่อนข้างที่จะเคร่งมากๆเลย
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าพอน้องไปอยู่เนี่ยจะเป็นภาระท่านหรือเปล่าแต่ท่านก็ยินดีนะ
อ่า
แต่เพียงแค่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยเกรงใจเพราะว่าน้องเนี่ยอายุจริงๆก็ถ้าไล่ปีก็7 ขวบแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่ ฉันมื้อเดียว
อืม
เออก็คือเป็นห่วงตรงที่ว่าฉันมื้อเดียวกลัวเขาหิวคุณแม่ก็พยายามจะไปถามว่า หิวไหมลูกไอ้เราก็ผู้เป็นแม่เนาะยอมบาปเสมอเออ
อืม
<laughs> คือจะซื้ออะไรไปให้ฉันก็ปรากฏว่าบอกว่าโยมแม่ครับถ้าโยมแม่ไม่ปล่อยความทุกข์แบบนี้อะโยมแม่จะทุกข์ไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อไหร่โยมแม่จะสลัดความทุกข์ที่ความอยากความห่วงใย โยมแม่รู้ไหมว่าความห่วงนะมันเป็นบ่วงที่ผูกใจที่มันแก้ไม่ขาดนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องซื้อมาถวายให้เขาเขาฉันมื้อเดียวเขาอิ่มแล้วเขาไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
คือ
อนุโมทนาสาธุด้วย
พยายาม ฉันก็เลยถามว่า ฉันตอนเช้าเนี่ยมีอาหารเพียงพอไหมลูกเพราะว่าน้องเนี่ยฉันเผ็ดไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ลูกก็บอกว่าก็มี อาหารก็มีของทอดของอะไรก็พอฉันได้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่า
อืม
เณรก็แค่ฉันไม่ให้แบบ กระหายทางร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือไม่ต้องอิ่มมากเพราะว่าถ้าอิ่มมากมันก็จะเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็คือกลายเป็นว่าพอแม่ไปคุยก็ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือธรรมะค่ะพี่ปุ้ย
อ๋อเอ็นดูลูก
คือไม่ได้ในสิ่งที่อยากให้ลูกสึก คือได้กลับมาก็บอกว่า โยมแม่ก็ตัดความห่วงออกได้ไหม คือวันนี้เณรเป็นเด็กแต่ว่าอีกไม่กี่วันกี่ปีแล้วเณรก็จะเติบโตขึ้นมาแล้วเพราะว่าถ้าโยมแม่จะห่วงโยมแม่ก็ต้องห่วงเณรแบบนี้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่า คุยกับคุณพ่อว่าเอ้ยเราจะเอายังไงดีเนี่ยคือจะมาแนวโน้มพี่ฟอร์ดอีกละพี่เณรฟอร์ดอีกละขอ7 วันจนตอนเนี้ยจะ3ปีแล้วเนี่ยจริงๆถ้าไล่มาก็3ปีละอะไรเงี้ยก็เลยว่าไอ้เณรใบบุญแบบนี้ไม่ได้นะคือคุยกับแม่เนี่ย
อืม
คุยว่ายังไงเราคุยกันไว้แค่9วันไม่ใช่หรออะไรเงี้ย แล้วลูกก็บอกว่า อ๋อไม่เป็นไร เพราะว่าโยมแม่เณรยังไม่เปิดเทอมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะคือน้องเนี่ยน้องสามเณรใบบุญเนี่ยเขาจะเปิดสิกขาก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมีเรียนซัมเมอร์ในเดือนหน้านี่แล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็กำลังคุยกับหลวงพ่ออยู่ว่าจะทำยังไงดี หลวงพ่อจะทำไง หลวงพ่อก็บอกว่า อาตมาว่าคนที่เป็นทุกข์ <laughs> คือโยมแม่นะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือบอกว่าปล่อยเขา สักระยะหนึ่งให้เขาอยู่ก่อนถ้าเขาอยากจะศึกษาในธรรมในอะไรก็ให้เขาหยุดก่อนให้เขาอยู่ก่อน
อืม อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปคุยกับทางโรงเรียนดู
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถามว่าค่ะ
แม่นิด ขออนุญาตแทรกนิดนึงค่ะอนุโมทนาบุญกับแม่นิดด้วยกับน้องใบบุญด้วยนะคะที่มีลูกที่น่ารักแบบนี้แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นอยู่เนี่ยมันเนี่ยมีคนในไลฟ์บอกว่าเหมือนคนละโลกกันเลยระหว่างน้องเชื่อมจิตกับน้องใบบุญอะไรเงี้ยในฐานะคนเป็นแม่เนี่ย คุณแม่นิดมองเรื่องนี้ยังไงอะคะ
ถ้าถามแม่นิดมองเรื่องนี้ยังไงแต่ถ้าถามเอาความเป็นจริงแม่นิดก็ ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกับอีกฝั่งหนึ่งเอาตรงๆนะ แม่นิดก็มีแต่ความสงสารเด็กกันเนาะ ในความรู้สึก ถ้าพูดตามความเป็นจริงถ้าเป็นแม่นิดเนี่ย เพื่อลูกอะแม่นิดจะยอมถอยสักก้าวหนึ่งแล้วก็ขอโทษในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ตั้งต้นใหม่ แม่นิดเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรสายจนเกินไปค่ะพี่ปุ้ยแม่นิดมองว่า สังคมไทยเราเนี่ย เป็นสังคมที่ดีนะ เป็นจิตใจของคนไทยที่งดงามมากๆแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย
อืม
เสมอแม่นิดมองว่าอย่างนี้แต่ถ้าจะถามว่าจะไปซ้ำเติมไหมแม่นิดก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
น้องก็ยังเด็ก นะคะ คือเขาก็ยังเด็กแต่สิ่งที่สำคัญคือ อยากฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ถ้าเป็นแม่นิดแม่นิดจะถอยมาตั้งตัวสักก้าวหนึ่ง แล้วก็ มาตั้งหลักใหม่ มาให้ความอบอุ่นกับลูกเยอะๆอันนี้เป็นมุมมองของแม่นิดนะแต่ว่าคือแม่นิดเชื่อว่า ทุกคนน่ะทุกครอบครัวเขาก็จะมีเหตุผลของแต่ละครอบครัวไปเนาะพี่ปุ้ยเราก็ ไม่สามารถไปก้าวล่วงได้
อ่าฮะ
แต่เพียงแค่ว่าความรู้สึกของแม่นิดเป็นเช่นนั้น นะคะแต่ทางครอบครัว
อืม
ของ ฝั่งน้องก็อาจจะมีเหตุผลของท่านนะคะว่า ทางครอบครัวเขาเชื่อมั่นในแบบไหนอันนี้เราก็ไม่กล้าก้าวล่วงของเขาแต่เพียงแค่ว่า
แล้ว แล้ว
ขอให้กำลังใจค่ะ
จ้ะแล้วถ้าเป็นแม่นิดเนี่ยถ้าสมมติว่าพมเขาอยากจะเอาลูกแม่นิดเนี่ยไปคุยไปพิสูจน์ไปอะไรอย่างเงี้ยแม่นิดจะปล่อยไหมหรือว่ายังไง
ก็ถ้าตามเหตุปัจจัยถ้ามันมีความรู้สึกว่าเราต้องฟังเสียงส่วนมากค่ะพี่ปุ้ยแล้วก็ สิ่งหนึ่งคือพ่อแม่เนี่ยจะต้องดู ว่ามันเป็นตามเหตุตามผลลูกเราเป็นในสิ่งที่สังคมมองไหม หรือว่าการใส่ใจของเราเนี่ย สมควรที่จะแบบใดแต่ถ้าตามหนูอะถ้าหนูรู้สึกว่าโอเคในเมื่อสังคมตั้งคำถามเยอะ เพื่อความสบายใจของสังคมหรือของตัวเองก็แล้วแต่เพื่อว่าให้เรื่องให้มันผ่านแล้วก็อยากให้สังคมเนี่ยได้รับรู้ว่าโอเคเราปกตินะ ถ้ามันอะไรยังไงก็คือ สังคมพร้อมที่จะช่วยเหลือแม่นิดก็ยินดีอันนี้ถ้าเป็นกรณีของแม่นิดนะคะ ก็ยินดีที่จะแบบอยากจะเอาไปเพราะเชื่อว่าเด็กเขาก็ยังเป็นสัญชาตญาณของเด็กอ่ะ
อืม แม่นิดเชื่อเรื่องของอนาคามีกับชาติมาเกิดหรือว่าอนาคามีมีคำสั่งให้ นักพญานาคมาเผยแพร่อะไรพวกนี้เชื่อไหม
ถ้าส่วนตัวแล้วตามที่เราศึกษามาเนี่ยมันไม่มีอ่ะหรือไม่รู้ก็เหมือนกันนะแม่นิดอาจจะไม่ได้ศึกษาที่เพียงพอหรือเปล่า แต่เท่าที่เราอยู่กับครูบาอาจารย์มาเนี่ยก็ท่านก็ยังไม่เคยพูดถึงในเรื่องแบบนี้นะคะ
อืม
แต่คืออย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละคนมันเป็นความศรัทธา ของแต่ละคน เราไม่สามารถที่จะไป ห้ามหรือความศรัทธาแต่ถ้าถามว่าในเรื่องส่วนตัวแม่นิดเนี่ยแม่นิดอาจจะไม่ได้ศึกษาไปถึงระดับนั้นเลยก็ได้ แม่นิดก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะไม่มีหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ขึ้นหลังเสือแล้วลงลำบากเออแม่นิดแล้วถ้าสมมติว่าเป็น
ค่ะ
น้องน้องใบบุญเคยพูดกรณีสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เป็นกระแสสังคมตอนนี้อยู่ไหมในมุมของน้องเนี่ยน้องพูดว่าไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าเป็นในมุมของน้องเนี่ยเอาตรงว่า คือน้องเนี่ยยังไม่ได้รับในสิ่งที่แบบว่า ข้อมูลต่างๆของสังคมเพราะว่าแม่นิดจะไม่ให้น้องรับรู้เลยในเรื่องพวกนี้อะเนาะแต่เพียงแค่ว่าอย่างน้องอ่ะต้องบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่ปุ้ยว่าน้องเนี่ยอยู่กับครูบาอาจารย์ซึ่งได้คำแนะนำ ได้คำติฉินได้คำเขาเรียกว่าอะไรนำพาที่ดีอยู่แล้ว
อืม
น้องก็เลยไม่รู้ว่าสังคมแบบนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกๆวันเนี่ยที่เป็นข่าวเป็นข่าวทุกวันนี้แม้แต่ว่าจะจับโยงกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน้องจะไม่รับรู้ตรงนี้
อืมอืม
น้องก็จะไม่ได้ติดตามข่าวหรืออะไรยังไงแต่ถ้าถามว่าน้องถ้าถามว่าอนาคามีกับชาติมาเกิดได้ไหมซึ่งต้องบอกตรงๆว่าน้องอยู่กับครูบาอาจารย์น้องก็ได้รับการสั่งสอนและอบรมสิ่งเหล่านี้มาก็แน่นอนว่าไม่มี นะคะ ก็คือเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
ค่ะ
ก็ ภาวนาขอให้น้องใบบุญได้สึกเหมือนที่แม่นิดอยากจะให้น้องสึกเนาะ
ค่ะก็วันนี้ก็คือมานิมนต์มาจำวัดที่บ้านเพราะว่าพรุ่งนี้ พี่สามเณรจะต้องไป โรงเรียนตอนเช้าเพราะว่าโรงเรียนสามเณรเรียนสามภาษาเนาะก็จะมีคาบภาษาจีนในช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
จะต้องมาจำวัดที่บ้าน
แม่นิดนี่น้องใบน้องสามเณรใบบุญอยู่บ้านเหรอคะ
เพิ่งมาถึงบ้านค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเปิดกล้องขอได้เป็นบุญกลับสามเณรหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ได้ค่ะลูกเณรใบบุญนิมนต์มาตรงนี้หน่อยค่ะลูกเดี๋ยวสักครู่นะคะพอดีญาติโยมอยากจะสนทนา
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ พอดีเพิ่งจากรถมาเมื่อสักครู่
อ๋อโอ้ตายขอบคุณมากเลย
ไปรับมา เดี๋ยวนะคะ
น้องใบบุญแม่นิดสวัสดีครับผมมีคนในไลน์ฮักเดอร์ บอกมาสาธุสาธุทุกคนเดี๋ยวจะร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะเดี๋ยวน้องสามเณรใบบุญเนี่ยจะเข้ามาในไลฟ์กับเราสักพัก
เปิดกล้องไงอ่ะไม่รู้อ่ะ
เปิดกล้องยังไงเปิดกล้องอ้ามาแล้วสวัสดีค่ะ
ได้ เดี๋ยวกลับกล้องให้ลูกอย่าเพิ่งเจริญพร
มีคนบอกว่าขอชมบารมีหน่อยสาธุสาธุครับ
เดี๋ยวนะเปิดกล้องข้างหลัง <laughs> ยังเปิดไม่ได้โอเค โอเค
สวิตช์กล้องใช่ไหมคะ
เออ เดี๋ยวค่ะลูก
สาม สามจุดด้านขวาข้างล่างอะค่ะ
ไหนอ่ะ
สามจุดด้านขวาข้างล่างขวามือแล้วก็เขียนว่าสลับกล้องอะค่ะ
เป็นสลับกล้องแต่ว่าเหมือนกับไม่ได้อ่ะ
อ้าวเหรอคะ เดี๋ยวปุ้ยลองสลับกล้องดูสิ
เออไม่ได้
คุณไปใช้เอฟเฟกต์ว่ามันเลยบัง
อ๋อของปุ้ยนี่สลับได้
เหรอหรือว่ามันเป็นเพราะไอเอฟเฟกต์ไม่น่าใช่นะ
นี่ไงก็สลับกัน
เอาอะไรไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่เปลือก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะมันสลับไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะก็เลยแปลกอ่ะ
แล้วก็หันไป
หันไป
จะมีรอ
เดี๋ยวค่ะได้มาแล้วค่ะ
โอ้กราบสามเณรค่ะ สามเณรใบบุญสาธุนมัสการโอ้ยมีแต่คนเข้ามาสาธุ สามเณรสบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
ตอนนี้จำวัดได้กี่วันแล้วคะสามเณร
กี่วันแล้วลูก
เลย9 วัน
เลย9 วัน
เหรอคะได้ข่าวว่าสามเณรไม่อยากจะสึกเหรอคะ
ครับไม่อยากจะสึกครับ
ทำไมอะคะสามเณรคะ
ไม่อยากจะสึกแต่แม่ให้สึกครับเพราะว่าต้องออกมาเรียนครับ
เหรอคะแล้วสามเณรทำไมถึงไม่อยากสึกนะคะขอทราบเหตุผลได้ไหมคะ
เพราะว่าอยากไปนิพพานครับ
เหรอแล้ว9 วันที่บวชมาได้อะไรจากการบวชมั่งคะ
ได้สมาธิครับ
เหรอคะลำบากไหมที่นอนก็ไม่นิ่มนะไม่มีโซฟาให้นั่งนิ่มๆแบบนี้นะได้ทานข้าวแค่มื้อเดียวนะ
ต้อง
ลำบากไหมลูก
ไม่ครับ
ชอบอยู่แบบนั้นเหรอคะ
ที่วัดก็จะมีกิจของเณรแล้วก็กิจของพระครับ
เหรอคะกิจของเณรทำอะไรบ้างล่ะคะสามเณรขา
เหมือนกับพระครับถ้าเหมือนกับพระ
เหมือนกับพระอะไรบ้างลูก
กวาดงานวัดบิณฑบาตทำวัดเช้าแล้วก็ทำวัดเย็นครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วสามเณรตื่นกี่โมงคะเนี่ย
ตี 4ครับ
โอ้แล้วนอนกี่โมงคะตี 4
นอน 3 ทุ่ม
อ๋อเก่งมากๆเลยมีคนในไลฟ์บอกเก่งมากๆเลยอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ
สาม
น้อง สามเณร ใบบุญค่ะแล้วนี่เป็นคืนแรกไหมคะที่ได้กลับบ้านเนี่ย
คืนแรกค่ะ <laughs> โอ้ไม่ใช่คืนแรกวันนั้นมาจากกรุงเทพก็จำวัดที่บ้านคืนหนึ่งค่ะอันนี้น่าจะคืนที่สอง
คืนแรกครับ
อ๋อแล้วคิดถึงโยมแม่ไหมคะ
ไม่ครับ
โอ้ยไม่คิดถึงโยมแม่เหรอ ตายแล้วลูกป้าปุ้ย9 ขวบนี่ห่างจากอาม่าเขาไม่ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมีแต่คนเข้ามานะคะ เออ
ไอด้วย
เอาเป็ดไม่สบายเหรอคะสามเณรขา
เป็นไออะคะ ฝนตก
อืม แล้ววันนี้มานอนบ้านทำไมเหรอคะสามเณร
ไออะ ทำไมมานอนนี่บอกเพราะว่าพี่เนนฟอร์ดมาด้วยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้พี่เนนไปโรงเรียน
แล้วก็หน้าท้อง
เออหน้าท้องด้วยอ๋อพี่เนนฟอร์ดกราบนมัสการนั่งข้างๆน้องได้ไหมเจ้าคะ
อ๋อมาสองรูปเลยเหรอคะ ขอเทศให้ฟังหน่อยมีคนในมือคนในไลฟ์บอกว่าเทศให้ฟังหน่อยครับ น้องสามเณรใบบุญสวัสดีค่ะกราบนมัสการนะคะ ทั้งสองรูปเลยอุ้ยตายแล้วคุณแม่ อุ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> พี่สามเณรฟอร์ดอาจจะยังไม่ชินกับกล้องใช่ไหมคะ
ยังค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ค่อยออกสื่อหรือว่าเจอผู้คนอะไรเงี้ย
อยู่แต่ในวัดอย่างเดียว
อยู่แต่ในวัดอย่างเดียวโอเค
อ๋ออยู่แต่ในวัดอย่างเดียว แล้วมีคนในไลฟ์บอกว่าอยากให้ทั้งสองคนช่วยเทศน์ให้คนในไลฟ์ฟังให้หน่อยได้ไหมคะ ทั้งสองคนช่วยเทศน์ให้คนในไลฟ์ฟังให้หน่อยได้ไหมคะ คุณธีรเดช อ่า ได้ไหมคะ
ไม่อยากจะคุยด้วยกัน ไม่อยากคุยคนเดียว
อ๋อ เทศได้ไหมคะเทศเกี่ยวกับอะไรคะคือถ้าเป็นเรื่องเทศช่วงนี้
พยายาม คือหลวงพ่อไม่ให้
ยัง งดก่อนค่ะพี่ปุ้ยเพราะว่ามันอาจจะมีประเด็นอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ
อ๋ออ๋อ แล้วอยากพูดอะไรกับคนในไลฟ์บ้างไหมคะคนในไลฟ์บอกสาธุสาธุเลยค่ะ
อะไรกับคนทางไลฟ์ในไลฟ์
อยากให้พรทุกคนที่มาดูหรอก
เอาอยากให้พรทุกคนที่มาดูไลฟ์ให้พร จะเป็นพรเป็นภาษาอะไรเป็นบาลีหรือธรรมดาก็ได้ลูก
บาลี
เป็นธรรมดาดิอันนั้นมัน
บาลีเหรอคะ
ได้ค่ะพนมมือค่ะทุกคนค่ะเชิญค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติ ระโสยะถา
สัพพีติโย
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
มาเตภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโกภะวะ
มาเตภวัตวันตราโย ขีทีฆายุโกภวะ
อะภิวาทะนะสีลิสส
อภิวาทนาสีลิสนิจาวุธาปจายโน
นิจจังวุฑฒาปะจายิโน
จัตตาโร
จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ
วัชันติ
อายุวัณโณสุขัง
อายุวันโนสุขัง
พะลัง
พลัง
สาธุโอ้ยมีคนบอกว่ามีบุญยิ่งที่เลื่อนมาเจอโอ้ยกราบนมัสการแม่ย่าไฮ เออสาธุสาธุกราบนมัสการแทนทุกคนด้วยนะคะโอ้ยวันนี้ แม่นิดทุกคนบอกว่าได้หลับฝันดีแล้วนะคะเลื่อนมาเจอ
สาธุ
น้องเนนทั้งสองรูป
โอเคก็สาธุกับทุกท่านด้วยพอดีเพิ่งรับไปดูสถานที่ปฏิบัติธรรมเพราะว่า ช่างเขาแจ้งมาว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยคือตอนนี้70%แล้วล่ะศาลาน่าจะเสร็จแล้วทีนี้ก็เลย มีปัญหาเรื่องการไฟฟ้า ไม่เพียงพอ <laughs> ก็เลยจะนำไฟฟ้าเข้ามา เป็นเขาเรียกว่าไฟสามเฟสเนาะเป็นสาม
ไม่
นะคะ
เฟส ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่830,000ก็เลย ตาลุกอีกแป๊บหนึ่ง
ต้องขายสบู่อีกยาวเลย
ใช่ ต้องขายสบู่อีกยาวเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเอาไฟเข้าเลยค่ะพี่ปุ้ยเพราะว่า
เออ
น้องช่างเนี่ยทำงานไม่ได้เชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรไม่ได้ก็เลยทำให้ ล่าช้าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ หลายท่านก็อยากจะทำบุญพอมิจฉาชีพพอมาเจออย่างนี้ก็เอานำไปบอกบุญแล้วก็หลายท่านคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ไปเจอมิจฉาชีพโอนเงินเข้ามาแล้วก็มาถามแม่นิด อะไรหลายๆอย่างแม่นิดก็ไม่ได้รับเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เปิดรับบริจาคอะเนาะ
อืม
ทีเนี้ยก็เลยว่า พอมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นแม่นิดก็เลยว่าถ้าใครอยากจะร่วมก็ร่วมได้เลยตามกำลังศรัทธาเพราะว่าอะไรคือ มันกลายเป็นว่าตอนนี้คือผู้เสียหายเยอะมากพี่ปุ้ยตั้งแต่เรื่องเพจปลอมขายสบู่แล้วก็พากันเอาไปตั้งกลุ่มเรี่ยรายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทางครอบครัวเนี่ยไม่ได้รับรู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าอยากใครอยากจะทำก็คือทำได้เลยตามกำลังศรัทธาเพราะไฟฟ้านะคะ กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะแจ้งบัญชีทางเพจดีไหมหรือจะอะไรกำลังคิดมันคิดหนักนะกับการที่จะไป <laughs> บอกให้คนทำบุญเนี่ย
มันละเอียดอ่อนเนาะ
ใช่มันเป็นอะไรที่
แม่นิดมีคนบอกว่าอยากอุดหนุนสบู่จะช่องทางไหนอะไรยังไง
อ๋อสบู่เนี่ยก็คือเป็นเฟซ เฟซบุ๊กเลยก็ได้ค่ะแม่นิดแม่น้องใบบุญตาม ต้องระวังดีๆนะผู้ติดตามจริงๆอาจจะมี200,000นะคะถ้าช่องจริงจะมี200,000คนติดตามนะคะเป็นพิมพ์คำว่าแม่นิดแม่น้องใบบุญนะคะแอปฟ้าใช่ เป็นแม่นิดแม่น้องใบบุญต้องดูให้ดีๆว่าจะมีผู้ติดตาม200,000แล้วก็เวลาโอนเงินเข้าสบู่เนี่ยก็จะเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะถ้าเป็นบุคคลน่ะต้องระวังนิดนึงนะคะ
อืมอืม
เพราะว่าแจ้งช่องทางให้ ได้รู้ได้รับทราบแล้วก็ อย่างเงี้ยก็คือ ID แบบนี้ก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ID ข้างหลังก็คือสามารถติดต่อได้เลยเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่า ตอนแรกกับการไฟฟ้านำเสนอมา ใช่ใช่ค่ะระวังเรื่องบริจาคนี่แหละไม่ได้ถึงบอกว่าคือทุกอย่างมันต้องคิดค่ะพี่ปุ้ย
มันละเอียดอ่อนเนาะ
ใช่ไม่อยากเปิดรับบริจาคเลยก็เลยอยากให้ทุกท่านเนี่ยคือให้การเป็นสนับสนุนสบู่ดีกว่าเพราะว่าเมื่อมีการตรวจสอบเข้ามาเนี่ยเราจะมีแบบมีการเสียภาษีอย่างชัดเจนแล้วอะไรเข้ามาเข้าออกก็คือเราก็จะได้ชัดเจนทั้งหมดไงคือเราไม่ต้องมานั่งหาหลักฐานว่าตรงนั้นเป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะฝากทุกท่านได้สนับสนุนสบู่เป็นสิ่งที่สบายใจที่สุดนะ
ค่ะ
ผู้ทำบุญก็ได้สินค้าไปใช้ด้วยเมื่อได้สินค้าไปใช้ด้วยคุณก็ยังได้ทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็เลยปรึกษากันกับทางครอบครัวว่าถึงแม้ว่าอะไรเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่า ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่มาร่วมสนับสนุน ก็พอจะเดินต่อไปได้
ค่ะ อือฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยนี่แหละ ไหนๆก็ถามแล้วว่าจะโชว์ประมาณนี้
เอาโชว์ได้เลยค่ะ
ค่ะก็คือจะเป็น
เป็นสบู่อะไรนะคะแม่นิด
อันนี้จะเป็นพวกสบู่เซรั่มวิตามินซีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรเดิมจะเป็นแต่สูตรเดิมมาหมดไปแล้ว
อืมอืม
นะคะเหลือแค่สูตรใหม่เพราะว่า อันนี้ก็คืออยากให้เป็นรูปของน้องเลยเพราะว่าเราจะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมก็คือได้เงินส่วนนี้มาค่ะพี่ปุ้ยแล้วก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่มาสมทบใส่กันด้วย
อ่า อืม
ไม่มีสูตรมีวิตามินหลายตัว
ต่างๆใช่มีวิตามินฟื้นฟูบำรุงหลายตัว
เซรั่มวิตามินด้วย
นะคะ
อ๋อช่อง TikTok ช่องอะไรคะบอกคนในไลฟ์หน่อยค่ะ
คือช่อง TikTok ก็นี่เลยค่ะที่ขึ้นไลฟ์กับพี่ปุ้ยนี่เลย
น้องใบบุญแม่นิดเนี่ยค่ะทุก
น้อง
ใช่ค่ะน้องใบบุญแม่นิดแต่ว่าช่อง
คน เออ
TikTok แม่นิดเราชอบ ปิวไปสวรรค์บ่อยนะ <laughs> ต้องแบบว่าต้องสมัครบ่อยๆเลยอ่ะแต่อยากให้ไปติดตามที่ช่องฟ้ามากกว่าเพราะช่องฟ้าเนี่ยคือต้องพิมพ์คำว่าแม่นิดแม่น้องใบบุญก็ได้แล้วก็ดูผู้
อืม
คนตาม 200,000
ติดตาม เนี่ย220,000นะคะอันนั้นถึงจะเป็นช่องจริงนะคะ
อืม อืมอืม
ต้องระมัดระวังเรื่อง
ความปลอมเยอะ
มิจฉาชีพเพราะว่าตอนนี้คือเอาไปปลอมเพจเยอะมากเลยในเรื่องการขายสบู่
ใช่
นะคะตอนนี้แม่นิดก็เจอปัญหาตรงที่ว่ามี
ใช่
FC ไปซื้อสบู่จากเพจปลอมแล้วมาตามสบู่ที่เรามันก็เลยเกิดปัญหาผู้ที่ซื้อจริงมันก็เลยได้สบู่ล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคอยแก้ปัญหาไปวันต่อวันค่ะพี่ปุ้ยตอน
อ่า ค่ะ
แต่ก็มีความรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เลยคุยกับทีมงานช่างแล้ววันนี้ว่าปกติแล้วเนี่ยศาลาเราจะเสร็จ1 ตุลาแต่คาดว่าน่าจะเสร็จก่อนภายในเดือน2 เดือนนี้น่าจะ 100% ค่ะเพราะว่า เรื่องศาลาเราก็ขึ้นไปเร็วมากตอนนี้คือเรื่อง
อืม
ผนังอะไรเงี้ยก็เสร็จหมดแล้วเหลือแค่เมื่อมีไฟฟ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็จะนำหลังคาขึ้นเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้เปิดทำการ
อ๋อ เออเออเออ
เปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่อย่างที่ไม่ได้แจ้งไปนะคะว่าถ้าสมมติว่ามีหน่วยงานใดหรือมีโรงเรียนไหน
อืมค่ะ
อยากจะ นำพาเด็กมาอบรมสั่งสอนหรือว่ามาปฏิบัติธรรมมาเข้าค่ายในเรื่อง
ชื่อขออนุญาตแป๊บนึงค่ะแม่นิด
ต่างๆค่ะ
ช่องฟ้านี่แอปฟ้านี่คือแม่นิดแม่น้องใบบุญใช่ไหมมีคนถาม
ใช่ค่ะ ต้องมีผู้ติดตาม220,000นะพี่ปุ้ยเพราะฉะนั้นคือตอนนี้เพจปลอมขึ้นเต็มเลย
ปลอมเยอะ
นะคะแล้วก็ก๊อปเหมือนมากเลยนะคะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่แม่นิดบอกว่าบางคนก็
อืม อืม
จริงๆอ่ะมันก็อย่างที่บอกอะว่าเหรียญมันมีสองด้านอ่ะคือคนเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยคนที่ด่าก็มี <laughs> ตอนเนี้ยชีวิตมันมีรสชาติมากนะทุกวันนี้ตั้งแต่ออกโหนกระแสมา
อืม
<laughs> รับทุกเรื่องเลย
เออเออเออสรุปคือดีไหมเนี่ย
จริงๆอ่ะมีดีมากกว่าไม่ดีค่ะพี่ปุ้ยคนที่ไม่ดีก็คืออย่างที่บอกแหละว่ามันก็จะมีป่วนเราอีกในประเภทหนึ่งแต่ว่า
อืมอืม
สิ่งที่แม่นิดเห็นก็คือคนที่เข้ามาว่าเราอ่ะสิ่งที่แม่นิดเห็นคือเห็นแค่ความเมตตากลับไปหาพวกเขาอะนะคะว่า
อืม
สิ่งที่เขามาพูดมาทำเนี่ยคือบุคคลเหล่านี้ก็ยังเป็นบุคคลที่ยังน่าสงสารอยู่ นะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เราเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำแล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าสังคมเนี่ย สามารถที่จะตัดสินแม่นิดได้ว่าสิ่งที่แม่นิดทำคืออะไร คือใครจะมองอ่ะไม่ได้เป็นปัจจัยกับเราแบบนั้นหรอกแต่ว่า คือไม่ได้เคารพสังคมนะถ้าสังคมแบบตอนเนี้ยถ้าถามว่ากระแสสังคมเป็นยังไงมองแม่นิดก็ดีมากๆนะคะแล้วก็อยากจะเก็บความรู้สึกดีๆที่สร้างมาแล้วก็อยากให้สังคมเชื่อมั่นในสิ่งที่แม่นิดได้ทำ
ค่ะ
ในทุกๆวันนี้นะคะอยากจะรักษาเอาไว้อย่างดีเท่าที่เราพอจะทำได้
อืม
อยากจะทำให้กับสังคมที่มองเห็นว่าสิ่งที่เราตั้งใจเนี่ยมันออกมาได้ให้สังคมเห็นจริงๆอย่างที่หนูพูดว่าเราไม่อยากใช้แค่คำพูดแต่เราอยาก
ค่ะ อืม
ทำกับการกระทำในสิ่งที่ทุกคนได้เห็นเป็นรูปธรรมไปเลย ว่าสิ่งนี้สิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะ ไม่ได้เป็นคนที่ พูดน้อยก็ว่าได้นะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไร จะสังเกตเห็นได้ว่า
ค่ะ
ไม่ได้จะเป็นคนที่ไม่มาอะไรกับในโซเชียลสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็คือจะทำให้เห็น
อืม
บางคนก็บอกว่าเนี่ยสร้างกระแสบอกว่าสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเพื่อมาขายสบู่ไหนบอกว่าไม่เห็นจะสร้างเลยอะไรเงี้ยก็เลยนี่แหละก็เลยทำให้เห็น
ก็ทำให้เห็นเป็นให้ดูไป
ว่า ใช
สถานปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนคะคุณพิมพ์ถาม
่ อยู่ที่จังหวัดอุบลอำเภอพิบูลค่ะ
อืม อำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานี